แล้ว ตัวเก่าคือมาเหมือนเดิม ทุกอย่างคือเหมือนเดิม นะครับ แต่อาจจะมีเน้นตัวแดงอีกรอบหนึ่งก็ได้
จุดแดง
ครับ อันไหนที่แดงๆก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ๆวงกลมสังเกตดีๆแต้มสีแดงด้วย
เล่นเราก็แต้มสีแดงไปแบบนี้เกิดไปออกไอ้ตัวที่ ไม่ค่อยแต้มหรอกแบบนี้ละตายนะนี่
ตาย ดูมือค่ะดูมือ
ใช่
ดูมือ
นะครับ ถ้าเกิดเราแต้มแดงกันไปเยอะๆไปออกตัวนี้ตายทุกคนนะนี่
ใช่
เพราะงั้นก็ลองพื้นซะ
ลองพื้นให้หมด
ไม่ขาดทุน
<laughs> ลองพื้นบนล่างให้หมด
งวดที่แล้วก็บอก
รักให้เท่ากันรักให้เท่ากัน
รักให้เท่ากันงวดที่แล้วก็
นะ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับที่ชมช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้ผมมาที่ บ้านลุงป๋องนะครับเช่นเคยนะครับมาเพื่อให้ลุงป๋องแปลปกฉลากลอตเตอรี่ให้เนาะว่าลุงป๋องจะได้ ทีเด็ดอะไร นะครับก็ติดตามกันก็แล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาแล้วใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับบ้านลุงป๋องนะครับนี่หน้าบ้านมีแต่รังนกเลยนะครับ เต็มเลย นี่นะครับ เต็มเลยนะครับรังนกนกกระจิบบ่นี่ สงสัยจะเป็นนกกระจิบนะครับอยู่ต่ำๆอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ อ่ะอะไรดีเนาะนี่เนาะนกก็อะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ลุงป๋องแปลปกแปลฝันให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครับผม พระอาทิตย์กำลังจะ ลับลงยอดไม้แล้วนะครับ ครับแสงสวยงามมากเนาะ ก็ขอให้ คุณผู้ชมนะครับที่ชมก็ ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนก็แล้วกันนะครับผม รวยๆเฮงๆเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่งคลิปให้จบเด้อครับเด้อ แล้วก็เอา คำที่ลุงป๋องเว้านะครับลองเอาไปพิจารณาเบิ่งว่าสิได้เลขตัวใดสิชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันนะครับผม ก็ใช้ หรือว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ใช้แผ่นเดิม อาจจะเปลี่ยนปิดตรงนี้ไว้สักหน่อย นะครับคือใช้แผ่นเดิมเลยอาจารย์แม่ คือเน้นย้ำอีกรอบว่าใช้แผ่นเดิมนะ และตัวเลขก็ตัวเดิมแต่อาจจะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนกลุ่ม หรือเปลี่ยนกลุ่มอะไรสักหน่อยแบบนี้นะ
อ๋อครับ
ก็อาจจะไม่ออกกลุ่มนี้หรือจะออกกลุ่มเดิม เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้
อืม
ทุกอย่างคืออยู่ใน16อรหันต์นี้น่าจะใช้ได้ งวดหนึ่ง
อ่า
อธิบายคร่าวๆนะ
ให้มันชิดๆกัน
ของเราจะมี2แนวแปลปก
เดี๋ยวจะได้มองง่าย
อธิบายอีกรอบ
แต่ปก
แปลปก จุดหนึ่งก็อาจจะเป็นบน หรือเป็นล่างเรายังไม่รู้แต่ว่าก็อาจจะแบ่งเป็น2โซนบนกับล่างเลยง่ายๆไป เป้าหมายเราก็มีอยู่เบื้องต้นเด่นที่สุดคือดอกบัวจะเป็นเขาเรียกว่า ดอกบัวแดงนะส่วนมากจะมีศูนย์มาแทรกอาจจะเป็นบนก็ได้ชุดเซตบนนี่อาจจะเป็นบน ถ้าสมมติว่าเป็น20ไปนี่ศูนย์มาแน่นอนแล้วก็จับเลย01หรือ02 03น่าจะออกไปแล้วก็เหลือ02แล้วก็จับหลักร้อยข้างๆนี้ใส่ไปเลย วิธีการ
อืม
ใครจะชอบ920 902 820 802หรือ302 320ก็ได้หรือ120ได้คือจับอยู่ในนี้ให้ได้3ตัวบนไปก่อน คือเซตแรก ของการแปลปกคือผมจะเล็งไปที่เลขบนก่อน แต่ทีนี้ถามว่าความกรอบยอดนิยมของเรายังใช้ได้ไหมได้
กรอบยอดนิยม
คือถือว่ายังใช้ได้มากละ
ใช้ได้
กรอบนี้
โอ้งวดนี้เพิ่มจุด แดงแดงจุด
ถามว่าจะเดี๋ยวจะอธิบายอันนี้คือกรอบยอดนิยมเรายังต้องใช้ต่อนะงวดนี้เพราะว่า8หลักแสน รางวัลที่1 8ออกหลักแสนซ้อนถามว่าเป็นไปได้ไหมน่าจะอยู่ในกรอบอีกรอบหนึ่งเราต้องลุ้นกันนะ ออกไม่ออกไม่รู้แต่ว่าเราต้องลุ้น
ครับ
งวดนี้ คือยังมีทางเดินให้เห็นเราน่าจะลุ้นได้ใน16อรหันต์นี่ เบื้องต้นก็ชี้แจงวันนี้ถามว่าทำไมมีตัวแดงเดี๋ยวต้องหาที่มาก่อน
อืมที่มาของตัวแดง
ก่อนอื่นเรา นะเราก็ไปอธิบายก่อน บางคนก็ว่าไม่ชัดบางคนก็ว่าชัดนะวันนี้ถือว่าแสงสีชัดแล้วนะ น่าจะชัดนะทางกล้องก็ชัด นี่สังเกตดูนะครับคืออธิบายว่า ทำไมถึงรวมเลขแล้วก็มาดู ลักษณะการออกของ8หลักแสนเนี่ย เอา3งวดสุดท้ายที่ออก8หลักแสนน่ะ เลขล่างจะเป็น38 15 19นะครับสังเกตดูดีๆ38คือนอกกรอบนิดหน่อยคือเป็นเลขล่างอ่ะพอแทรกเข้ามาข้างหน่อยก็งวดต่อมาที่เราทำงวดนั้น15กับ95มันก็ออก95กับ15พองวดเมื่อกี้มาออก19เห็นไหม หวยยังไม่หลุดไปไหนถ้าเอาทางตรงนะดูสังเกต38 19ถ้าออกแบบหมูหมูเลยเนี่ย หมูหมูสนามเลยน่าจะเป็น56ออกแบบง่ายสุดนะถือว่าง่ายสุดนะถ้าออก56ก็ถือว่าตรงมาก แต่ไม่รู้ความเป็นไปได้คืออยู่ในกรอบนี้แหละ แต่เบื้องต้นถ้ามองแบบง่ายๆดู3ออกเลขล่าง38แล้วมาออก19ต่อไปก็ออก56ก็ถือว่าง่ายเป็นจุดที่ง่ายมากที่สุดถามว่า56เชื่อมโยงได้ไหม56นี่เป็นอะไรได้ไหมเป็น59ได้ตัวเดียวกันนะถือว่าตัวเดียวกันอีก ก็มองทางของเลขล่างที่ซ้อนอยู่ในกรอบนี้ทีนี้เราจะมามองดู วิธีการอะไรอีกเนาะเดี๋ยวผมคิดขอเวลาคิดแป๊บเดียว เพราะว่ารู้สึกเลขยังไงก็ดันเข้ากรอบอยู่ก็เราต้องลุ้นดูครับออกไม่ออกก็ไม่รู้หรอก เราต้องดันดูอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เรามาสังเกต
อือหือ
สถิตินะครับอันนี้คือสถิติย้อนหลัง20ปีแต่ผมจะมาเน้นแต่ผมไม่ได้เขียนชัดทั้งหมด7ปีย้อนหลัง เราเริ่มมาดูเซตกลุ่มของตัวเลขเขา88 66 04 20แล้วก็มา8 8 5แล้วมา73แล้วมา67จำมันได้ว่า67นี่ผมถูกอยู่นะ95ปีที่แล้วเราก็ถูก
ใช่
อืม
เราวิ่ง9หลัก
ใช่ใช่
10เลขบนบนหลัก10เลข9 ตรงไป
แล้วก็ลูด
รูด9หลักรูด9บน
รูดเก้า
นี่
รูดเก้า
ทีนี้ให้ดูแนวทางว่าหลัก10วิ่งมาอย่างนี้ ทีนี้หลักหน่วยแล้วก็5 3 7เนี่ยเขาดูหลักหน่วยกับหลัก10คู่กันมาทีนี้ ทำไมผมก็กระดาษแผ่นเดียวอีกอะยังทิ้งไม่ได้
อืม
เดี๋ยวนะผมขอดูเวลาแป๊บเดียวน่าสังเกตดูไล่จาก0ครับ ไหนล่ะนี่0 0ตัวนี้น่าจะออก04พอมาเข้าตรงนี้โซนนี้ก็เป็น20พอเข้าโซนนี้มาเป็น85พอกลับมาที่7จะเป็นอะไร กลับมาที่7จะเป็น เดี๋ยวนะแป๊บเดียว กลับมาที่7ก็เป็น67เลยจ้ะ67แล้วก็67 9 1 5 1มันต้องไล่กับทางย้อนหลังเนาะโอ้ยลืมไปเดี๋ยวแป๊บเดียว ลืมตำราเลย อันเนี้ยเอาใหม่ ตัวเก่าคือมาเหมือนเดิมทุกอย่างคือเหมือนเดิม อาจจะมีแต้มสีมานิดหน่อย นะครับแต่อาจจะมีเน้นตัวแดงอีกรอบหนึ่งก็ได้
จุดแดงๆสองจุด
นะครับถือว่าเด่นนะถือว่าเป็นตัวเด่นนะครับบางคนอาจจะไม่เห็นนะครับดูนะครับ
อ๋อ
แคปได้ก็แคปไปนะครับอันไหนที่แดงๆก็ถือว่าใช้ได้อยู่
วงกลมสังเกตดีๆแต้มสีแดงด้วย
เล่นเราก็แต้มสีแดงไปแบบนี้เกิดไปออกไอ้ตัวที่ ไม่ค่อยแต้มหรอกแบบนี้ละตายนะนี่
ตาย
อืมใช่
ดูมือค่ะดูมือ ดูมือ
นะครับ ถ้าเกิดเราแต้มแดงกันไปเยอะๆจะไปออกตัวนี้ตายทุกคนนะนี่
ใช่
เพราะงั้นก็ลองพื้นซะ
รองพื้นให้หมด
ไม่ขาดทุน
<laughs> รองพื้นบนล่างให้หมด
งวดที่แล้วก็บอก
รักให้เท่ากันรักให้เท่ากัน
รักให้เท่ากันงวดที่แล้วก็บอกอย่าแบ่งรัก
นะ อย่าแบ่งรัก
ให้รักเดียวใจเดียวคือให้เสมอเสมอ
รักนานๆรักบนล่าง
อ่า
สังเกตเราแต้มแดงกันเยอะมากเลย ในสังเกตมันมีกี่ตัวที่เราไม่ได้แต้ม มี 96
หนึ่งสอง
69 49กับ47มีแค่4ตัวที่เราไม่ได้แต้ม ถ้าเกิดไปออกตัวนี้ตายนะตายเลยนะ
อืม
ชี้นะคะ
ตายนะถ้าออกตัวนี้ตายนะครับ
สังเกตมือดีๆจ้า
ดูมือดูมือ
ตายนะถ้าออกตัวนี้ตายนะอย่าลืมบอกว่าตายนะบอกให้
ตายค่ะตายอย่างเดียว
เพราะตัวอื่นจะเป็นตัวน่าจะอั้นหมดแล้ว <laughs> เริ่มอั้นแล้วนะเลขกลุ่มนี้เริ่มจะหมดแล้ว
อันไหนแต้มสีแดงนี่ไปหมดแล้ว
รู้สึกว่า16อรหันต์นี่ยังใช้ได้แล้วก็เริ่มจะหมดแล้วอันไหนที่มันออกแล้วเราก็อย่าไปซื้อไอ้ตัวที่ยังไม่ออกนี่อยู่ประมาณนี้นะ
เนี่ย
อืม
<laughs> นะครับอันนี้ก็วิธีการหนึ่งนะ คือ เราต้องลุ้นตามลุ้นนะ ออกไม่ออกเราไม่รู้เราต้องตามลุ้น นะครับก็อยู่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวก็ มีอะไรถามหรือเปล่าถามนะเก๋ถามมา
ถามได้นะครับ
จะตอบคอมเมนต์ถามได้อาจจะพักเบรก
อืม พักเบรกหน่อยนิดนึงถามได้
เดี๋ยว แล้วก็ถาม
ลุงเขียนใหม่ได้ไหม
เขียนอะไรเนาะ
<laughs> เขียนอะไรใหม่เนาะ
ครับอธิบายไหมว่าเขียนอะไร
เขียนอะไรอ่ะ
เขียน16อรหันต์เหรอ
อยากได้กี่อรหันต์ล่ะ
อาจจะมีช็อตเด็ดเขียนใหม่ อาจจะมีช็อตเด็ดอยู่จ้ะ ก็ ดูตัวนี้นะ คือเอากี่ปีย้อนหลังดีเอาแค่4ปีย้อนหลัง
สี่ดีกว่า
4ปีนะ ศูนย์ตัวนี้ออก ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูตำราก่อนงง บางเมนถูกหรือเปล่า เอาปริมาอย่างนี้อ่ะ6 9หลัก10อ่ะ0
อืม
2 9ใช้0 2ตัว0 0 0 3 0 7พ่วงแต่หลักครั้งสุดท้ายมาดันออก3 8ซิกแซกนิดหน่อย พอมันสุดเส้นไปนี้ปั๊บมันโยก มุมมองผมคือมันโยกตัวเลข
อืม
ที่มาเอา4งวดหลัง อธิบายชัดๆนะ4งวดหลัง0ตัวนี้คือออก07พ่วงตรงไหนนี่คือใกล้ๆ0ตัวนี้ออกอะไร03 603แต่ไม่บอก3ตัว พอเข้าโซนนี้อ่ะ5 3 8 3ตัวนะ ไม่ได้ปากกามาให้ไม่ชัดหรือเปล่า
5 3 8 3ตัวใช่
นี่
5 3 8
แต่ว่ามันอยู่ข้างหน้าเนาะนี่มันเขียนไม่ชัดเท่าไหร่
5 อ๋อ
จ้า
5 3 8 เป็นเลขเป็นรูปตัว L 5 3 8 ทีนี้พอมันแซกลงมาข้างล่างเป็น2กลายเป็น 4 2 2ยังไม่ใกล้ๆกัน
5 ชัด 5 3 8 ลูก อืม อืม ครับ
ชัดหรือเปล่าไม่ชัดนะอธิบายชัดเลย
4 2 2 5 3 8
มองเห็นหรือเปล่าฮะโอ้ต้องเอา
แต่เลขห้า สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ